เช้าเช้า อากาศ วันนี้ เปิดแล้วครับไม่มี ฝนนะ ดูบรรยากาศบ้านนะครับ ก็ น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้น หลังบ้านก็น้ำขึ้นอีกตรงนี้เห็นหญ้าไหมครับอันนี้ผมยืนนะวันนั้นที่ว่าผมมา ถ่าย หญ้าไม่สูงขนาดนี้แต่วันนี้สูงมาก ครับ คือหลังบ้าน ก็อยู่ประมาณนี้ หญ้าขึ้นสูงนะครับ สูงมองไม่เห็นบ้านหลังนั้น น้ำน้ำน้ำขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลย ครับน้ำขึ้นสูงน้ำมาจนถึงหลังบ้านนะครับ เลยที่น้ำจะอยู่ลึกมากเลยแต่วันนี้ขึ้นมาสูง จนถึงตรงนี้เลย นี่ครับ เรามาพาออกให้ดูนะจนถึงเลย ราวตรงนี้เลย ปีนี้น้ำดีครับฝน ฝนดี น้ำมาเยอะน้ำมาจากที่อื่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ระบายมาเพราะว่าทุกที่เดือดร้อนหมดเลยครับ วันนี้ไม่แน่นะมีฝน ครับวันนี้แดดแจ่มใสครับแจ่มใส ฟ้าเปิด มีแดดออกแต่เช้า นี่บรรยากาศที่หลังบ้านตอนเช้าๆ เช้าชอบมานั่งเล่นแต่ตรงนี้ครับ สบายใจมาก ที่บ้านผม น้ำขึ้นเต็ม <laughs> น้ำมาจากฝั่งที่ว่าถนนเกาะกอยนู่นในทางเข้าเมือง ขึ้นมาตรงนี้แหละครับขึ้นมาตรงตรงพื้นพื้น ขึ้นมาเลย น้ำดีจะ คอยเป็นแบบนี้ แต่จะตกแรงขนาดนี้นะ ตก วันนั้นวันให้ทำกินมั่ง ครับบรรยากาศที่บ้านนะครับ